เราได้เรียนรู้ตั้งแต่ภาพมหภาคเลยนะคะว่าโลกใบนี้มันมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรนะคะแล้วก็สเกลย่อยลงมาจนถึงระดับประเทศจากนั้นก็สเกลย่อยลงไปจนถึงชุมชนค่ะเวลามาเรียนเนี่ยนอกจากจะได้เห็นภาพเรื่องของสังคมแล้วเนี่ยปรากฏว่าเรายังได้ของจริงด้วยเพราะว่ามีพี่ๆน้องๆค่ะทั้งทั้งเรื่องของชุมชนที่มาในจากแต่ละภาคแต่ละจังหวัดแล้วสำคัญคือเป็นชุมชนเข้มแข็งนะคะแล้วก็ยังมีพี่ๆภาคเอกชนภาครัฐทั้งบริษัทใหญ่แล้วก็บริษัทเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมารวมตัวกันแล้วได้แลกเปลี่ยนกันแล้วเนี่ยมันได้เปิดมุมมองหลายๆด้านทำให้เราเข้าใจสังคมมากขึ้นแล้วสุดท้ายมันกลับมาเข้าใจตัวเองแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยตั้งโจทย์กับตัวเองว่าเอ๊ะแล้วเราล่ะจะทำอะไรจะสร้างอะไรจะเดินต่อไปยังไงอันนี้ก็ทำให้สร้างคุณค่าให้กับตัวเราเองได้อย่างชัดเจนขึ้นค่ะ ทำให้เราได้ขับเคลื่อนวิธีคิดขับเคลื่อน นโยบายของประเทศผ่านแนวคิดของ เอส เอ็ม อี ตัวเล็กๆแล้วก็ทำให้ เอส เอ็ม อี เสียงเล็กๆมารวมกันเยอะๆแล้วกลายเป็นเสียงที่ผู้คนในสังคมภาครัฐแล้วก็ภาคการศึกษาหรือว่าอีกหลายๆหน่วยงานเนี่ยรับฟังตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจที่ทำให้มีอยู่ช่วงหนึ่งได้มีโอกาสขับเคลื่อนอย่างเต็มที่ที่สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยในขณะเดียวกันในส่วนธุรกิจส่วนตัวค่ะก็ทำให้เรารู้สึกว่าธุรกิจเราคือสำนักพิมพ์สุขภาพใจโดยนำเอาองค์ความรู้ต่างๆที่เรารับรู้ค่ะมาเผยแพร่ออกไปในมุมของสื่อที่เรียกว่าหนังสือ มี่ว่าหลายคนคงเคยถามตัวเองค่ะว่าเกิดมาทำไมนะมี่ก็เชื่อว่า คำตอบเนี่ยถ้าเรามาเรียนที่โครงการผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงแล้วก็น่าจะได้คำตอบกับตัวเองเบื้องต้นเนี่ยคุณหมอประเวศวสีนะคะท่านก็ได้ให้แนวคิดว่าเราควรจะต้องสร้างสัมมาชีพให้เต็มพื้นที่ทุกพื้นที่เลยนะคะเพราะฉะนั้นการมาเริ่มต้นเรียนโครงการผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงเป็นการเริ่มต้นสร้างสัมมาชีพในหัวใจของตัวเรานะคะการสร้างสัมมาชีพให้เต็มพื้นที่เนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นจากใคร แต่มันเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนนะคะมาเพาะพันธุ์เมล็ดแนวคิดสัมมาชีพที่มูลนิธิสัมมาชีพแล้วก็ได้เครือข่ายเพื่อนๆด้วยก็จะทำให้เราเติบโตทั้งด้านในแล้วก็เติบโตทั้งเครือข่ายเพื่อจะไปทำธุรกิจเพื่อจะมีเพื่อนเพื่อที่จะอยู่อย่างมีคุณค่าก็ที่นี่ค่ะเป็นคำตอบ